ห้องแต่งตัวหรือห้องเขียวเก่าพี่น้อง เป็นห้องเก่าแต่ว่าขยาย ติดฝ้าแล้ว วันนี้ก็น่าจะทำโครงสร้างติดฝ้าไว้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ได้เวลามาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงหลายมื้อนะครับ บ่ค่อยสบาย ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง <coughs> นี่มาอัปเดตบ้านให้เบิ่งพี่น้อง ช่างก็เข้ามาหลายคนนะพี่น้อง นี่ก็เป็นช่างเขาเจ้ามาเฮ็ดฝ้าพี่น้อง ติดฝ้า นี่กำลังเฮ็ดโครงสร้างนี่ฝ้าพี่น้อง ตั้งโครง ไปถ่ายรอบๆ ให้ดูพี่น้อง ทำโครงฝ้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตีเส้น
ตีกันเตาเนี่ย เตานี้
นี่กำลังทำแล้วพี่น้อง อันนี้ปิดไว้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งครัวอีกพี่น้อง ตอนนี้ให้ดูฝั่งไอ้ห้องแต่งตัวหรือห้องเขียวเก่าพี่น้อง เป็นห้องเก่า แต่ว่าขยาย ขยาย ขยายไปพุ้นพี่น้อง แต่ก่อนมันสิอยู่นี่มันนี่ วันนี้ก็เลยให้ขยายไปพุ้น ทางพุ้นเป็นห้องน้ำพี่น้อง นี่ประตูอยู่นี่ ประตูเข้าห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวพี่น้อง ไม่ได้อัปเดตหลายวันแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็เลยมีโอกาสหายป่วย เลยมาอัปเดตบ้านให้ดู
2 เมตร 55
อันนี้ก็เป็นไอ้ติดกันความร้อนพี่น้อง เสียงจะดังเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็วัดระดับไอ้ฝ้าพี่น้อง
เป็นวัดลงมาใหม่ครับ ให้มันเหลือ 2 เมตร 60 อะ ใหม่ครับ ก็จะเส้นบนลงมา 1 เซน 2 เซนอ่ะ ถ้าเป็นเส้นนี้ลงมา 2 เซนแล้วดีไป เออ เดี๋ยวไปเอาของมาก่อน
มันก็ปิดฝ้าอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ฝ้าไว้ข้างล่าง เพราะว่าไอ้แผ่นกันความร้อนหรือว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ยเอาไว้ข้างบนพี่น้อง ฝ้าก็จะปิดบังไอ้เหล็กตรงนี้นะพี่น้องนี่ ฝ้าก็ปิดบัง ปิดไม่เห็นเหล็ก แล้วตรงนี้ก็จะมีแอร์ครับ แอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ น่าจะอยู่แถวๆนี้เลยพี่น้องเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แอร์อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเป็นห้องครัวติดแอร์ด้วยพี่น้อง คือจะปิดทึบไม่ให้มีช่องออก พาดูสวนพี่น้อง ต้นนี้เขียวงามเลย <coughs> นี่ต้นกล้วยด่างพี่น้อง กล้วยด่างกำลังสวยเลยพี่น้อง ดูรอบๆ ไอ้ต้นไอ้ <coughs> มอนสเตอร่า ว่าจะให้เขาดึงขึ้นให้มันเลื้อยขึ้นนี่ครับพี่น้อง ตัดต้นไม้ออก ดูรอบๆ สวน วันนี้ก็เข้ามาสองทีม ทีมฝ้ากับทีมไอ้ปูน
มันมีนะ เขาเก็บไปแล้ว
ดูให้รอบๆ เนาะ ข้างในก็จะมีแอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีแอร์แขวนอีกตัวหนึ่งพี่น้อง แขวนข้างบน แอร์ใหญ่ น่าจะ 30,000 BTU ตรงนี้พี่น้อง พาดูช่างทำงานพี่น้อง ดูช่างมาฉาบไอ้ตรงที่มันยังไม่ฉาบพี่น้อง
ลูกรับเขาเวียเราเวียอย่างนี้แล้วคือความสะอาดภายใน มันมีความสะอาด โอ้ยก็คือจริงก็ชอบกับเรา นะ
75 พื้นเขายังไม่ได้ปรับ
ครับปรับ
ได้ประมาณ2 เมตร 75
เสียงจะดังไม่ได้พี่น้องเด้อ จะดังหน่อย ตีเส้นพี่น้อง ตีเส้น
ตรงนี้มันตีอ่ะ
ตีเส้นฝ้าที่จะติดฝ้าพี่น้อง
เอายิงเลยดิ รออะไรเป็น
ต่อไปคนเรา
เครื่องยิงตะปูพี่น้อง
ปล่อยทีกันเลยนะ
แล้วก็ฉาบปิดรอยครับพี่น้อง ให้มันดูสวยงาม ให้ดูไปเรื่อยพี่น้อง กำลังเริ่มทำ ออกทำใหม่พี่น้อง กำลังขึ้นโครงฝ้าพี่น้อง ขึ้นโครงฝ้าแล้วก็
อะไรพี่เป็ด
มึงยิงก่อนเลย เดี๋ยวที่ลืม จับไว้ก่อน
วิ่งไปเรื่อยพี่น้อง นี่อัปเดตบ้านให้ดู
หาตาประคำกลางตัว
ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ